ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเฮาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาก็เข้าแตะเลขวิ่งนะพี่น้อง เลขจับคู่หลุดนะครับเนาะ ครับมื้อวันที่1นะพี่น้องเนาะ1กุมภาพันธ์68รัฐบาลไทยออกพี่น้อง558 700ครับเลขล่างก็ออก51เนาะพี่น้องเนาะ ครับเซียนไชยวานงวดนี้โค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้วพี่น้องให้มานะครับ นี่นะครับ1กุมภาพันธ์2568รัฐบาลไทยเซียนไชยวาน บนล่างวิ่ง7กับ8มา7นะพี่น้องเนาะแต่ว่าไปหลักร้อย นะครับ ออก700นะพี่น้องเนาะ ครับ ฉะนั้นแล้วสายวิ่งสายหลุดได้พี่น้องเด้อ วันนี้บ่ควรพลาดนะครับ มั่นใจอาจารย์ว่าเพิ่นมั่นใจ นะครับ เอามั่นใจนะทำไดไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ16กุมภาเนาะพี่น้อง ครับ16กุมภาพันธ์2568รัฐบาลไทย เซียนไชยวานนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง บนล่างวิ่งพี่น้อง โค้งสุดท้ายนะพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด4กับ9พี่น้อง4กับ9เน้นที่9ก็18คู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับหลัก4ก็สิมี4 40นะครับ41 45 48นะครับ90 91 95 98นะครับ ครับวันนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้ หลักสี่พี่น้อง 41หลักเก้าพี่น้อง 90 95นะครับ เพิ่นบอกกลับตัวด้วยพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาพี่น้อง 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทยเซียนไชยวาน บนล่างวิ่ง 4 กับ 9 เน้นที่ 9 พี่น้อง ครับก็มี 40 41 45 48 90 91 95 98 ครับหลัก 4 เน้น 41 พี่น้องหลัก 9 เน้น 90 95 กลับตัวด้วยเป็นว่า นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าปังๆพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม